วันที่ สิบเอ็ด ตอนทุ่ม ยี่สิบ ที่ยังซื้อของไม่เสร็จ
เราทำทุกอย่างตรงเวลาเสมอ ตรงเวลาจริงๆ
ฉันมีอะไรจะบอก เราจะไปซื้อแหวนให้ผู้ชายกันค่ะพรุ่งนี้เราจะมั่นพรุ่งนี้เราจะมั่น
กลายเป็นหนึ่งในทีมแพ็คไปแล้ว นี่รับพนักงานเพิ่มไหมครับ แต่เราจะมาซื้อแล้วเลยช่วยแพ็คด้วย ใช่ใช่ครับ ฉากงานเช้าก็จะนั่งในพิธีเป็นงี้ครับ อันนี้พิธีนั่งสู่ขอมั่น
แค่ฉากงานเช้าก็อลังแล้วปะคะ
ถ้าใครจะแต่งงานล่วงหน้าปีหนึ่งจะได้ไม่เหนื่อย เราเตรียมกันไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงก่อนจะถึงงานครับ
ว่ามันแปลกวิว่าสายฟ้าแลบนึกออกปะ
เขาเป็นเจ้าแม่บู้เขาย่อมต้องแจกบู้
มันก็ไม่เกี่ยวเนอะ
แต่แจกนักข่าวต้องจับฉลาก
อุ้ยฉันต้องเอาเงินรับขวัญรับซอง ฉันจะเอาเงินให้พ่อ ฉันต้องใส่ซองปะโอ้ยเหนื่อยอ่ะ คือเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยดิ เราขาดทุกอย่างตอนเนี้ย คือเรามันไม่ใช่ละ คือเราขาดทุกอย่างเว้ย ความพร้อมคือศูนย์